สวัสดีครับฉัตรชัย เบสท์คาร์มีรถอีโคคาร์ราคาย่อมเยามานำเสนอครับ นั่นคือ Nissan March ปี 2010 เกียร์ธรรมดารุ่นนี้เป็นรุ่นกระจกไฟฟ้าจากโรงงาน รถทรงสวยเจ้าของมือเดียว เราไปชมกันครับ สภาพสีรอบคันนะครับ สภาพสีโดยรวมของรถคันนี้ถือว่าสวยนะครับ จะมีตำหนิอยู่นิดนึงนะฮะ ที่ฝากระโปรงด้านหน้านะครับ มีรอยด่างอยู่หน่อยนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ กระจกบานหน้าสวยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ หลังคาสวยครับ เราไปดูภายในกันครับ คอนโซลสวยนะครับ พวงมาลัยสวยนะครับ เบาะสวยครับ มีกล้องบันทึกหน้ารถมาให้ด้วยนะครับ เครื่องเล่น DVD ติดตั้งมาเลยนะครับ หัวเกียร์นะครับ ตัวเลขยังคมชัดอยู่เลยนะครับ คอนโซลกลางสวยนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 162,589 นะครับ แผงประตูสวยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นกระจกไฟฟ้านะครับ มีเซ็นทรัลล็อกมาให้ด้วยนะครับ เราไปดู ขอบประตูนะครับ ของฝั่งคนขับนะครับ เม็ดอาร์คเดิมเรียงสวยเลยนะครับ แต่ว่าเดิมนะครับ ไปดูฝั่ง ด้านหลังบ้างนะครับ หลังขวานะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมเช่นเคยนะครับ เรียงสวยเลยนะครับ เบาะสวยนะฮะ แผงประตูสวยนะครับ ไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ รางน้ำนะฮะ เดิมสวยนะครับ ฝั่งขวาครับ ถังอะไหล่เครื่องมือแม่แรงนะครับใหม่เอี่ยมเลยนะครับ น่าจะไม่เคยนำมาใช้เลยนะครับ ยางกู๊ดเยียร์ดอกเต็มๆเลยนะครับ นี่ครับ ช่วงล่างสวยนะครับไม่มีสนิมนะครับ เบาะด้านหลังซ้ายนะฮะสวยนะครับ แผงประตูสวย ไปดู เม็ดอาร์คเดิมเช่นเคยครับเรียงสวยเลยครับ ด้านหน้าซ้ายบ้างฮะคอนโซลสวย เบาะสวยนะครับ แผงประตูสวย เม็ดอาร์ค ที่ประตูด้านหน้าซ้ายนะครับเรียงสวยเช่นเคยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันครับ ผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะครับ ห้องเครื่องสวยเลยนะฮะ ดูฝากระโปรงกันก่อนนะครับน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขันนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับเรียงสวยเลยนะฮะ สติ๊กเกอร์จากโรงงานนะครับ สติ๊กเกอร์มอกนะครับ ตรานิสสันนะครับปั๊มยังชัดเจนเลยนะครับ น็อตไม่เคยแกะนะครับ แก้มหน้าซ้ายนะครับเดิมนะครับน็อตไม่เคยแกะนะครับ คานเดิมนะครับสติ๊กเกอร์จากโรงงานยังอยู่นะครับคานเดิมๆเลยนะครับรูกลมคมกริบเลยนะฮะ แก้มหน้าขวานะครับน็อตไม่เคยแกะนะครับ ห้องเครื่องสวยเลยนะครับ ผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ สตาร์ทชึ่งเลยนะฮะ เครื่องเดินเรียบเดินเงียบเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมทดสอบขับให้ดูนะครับ เปิดแอร์นะครับ เดี๋ยวผม test พัดลมให้ดูนะครับ เบอร์3เบอร์4พัดลมทำงานได้ดีเลยนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ กระจกไฟฟ้า ฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งคนนั่งนะครับ หลังซ้ายนะครับ หลังขวานะครับ กระจกมองข้างนะครับ ขวาซ้ายบน ล่าง ฝั่งซ้ายนะครับซ้ายขวา บนล่าง ทำงานได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมลองขับให้ดูนะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองนะครับ เกียร์สามนะครับ คล่องตัวมากเลยนะฮะ อันนี้ผมเลี้ยวซ้ายสุดนะครับเดี๋ยวลองเลี้ยวขวาสุดนะครับ ไม่ดังนะครับ แหลกพวงมาลัยไม่ดังนะครับ ขับดีเลยครับ คล่องตัวมากเลยครับ ท่านที่สนใจสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0891268886 ผมฉัตรชัยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมจนจบขอบคุณครับ สวัสดีครับ